มาถึงจังหวัดสงขลาเพื่อนสา request ขอตกปลาไอ้เราก็จัดให้สิคะรออะไร ส่งหนุ่มๆไปตกปลาเราแม่บ้านก็เลยต้องดูลูก ด้วยความที่สาของเราถ่ายวิดีโอไม่เก่งหน้าที่การถ่ายวิดีโอเลยตกเป็นหน้าที่ของเพื่อนสาแทน วิดีโอที่ได้ก็จะเป็นแนวตั้งแนวนอนตามภาษาของเขาที่เขาคิดว่าสวย จะให้เรากระเตงลูกพาขึ้นเรือด้วยก็กระไรอยู่ กลัวลูกจะกวนเพราะว่าไปตกปลาเขาไปตกปลากันทั้งวัน ส่วนสามีอีฉันก็เด็กน้อยความอดทนต่ำ งอแงจะกลับตั้งแต่ 30 นาทีแรกไม่อยากไปตกปลาแล้ว เพื่อนสาวของฉันก็เลยรับหน้าที่พ่อดูแลลูกชายคนโตไปค่ะ ไปกันตั้งแต่เช้า6โมงเช้ากลับมาประมาณ4โมง หน้าสามีอีฉันนี่คือบุญไม่รับแล้ว งอแงอยากจะกลับบ้าน แต่เขาก็ดู happy ดีนะ เออไปสนุกกันสองคนตามภาษาผู้ชาย แต่เพื่อนสามีอีฉันนี่คือ enjoy สุดค่ะ เขาบอกเขาเปิดประสบการณ์มาก เขาชอบมาก เขาอยากจะไปอีก เขาบอกว่าครั้งหน้ามาน่าจะไม่พาสามีฉันไปด้วยแล้ว เขาบอกว่าพอกันที งอแงไม่ไหว